สามอย่างที่ควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อแฮนด์จักรยาน วันนี้จะพาไปดูวิธีการเลือกดูแฮนด์ตรงนะคะ ว่าแฮนด์ตรงแบบไหนที่เหมาะกับเราแฮนด์ตรงเนี่ยมันก็มี shape หน้าตาหลากหลายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะทรงนี้ที่ค่อนข้างจะคลาสสิกนะก็คือตรงๆนะโค้งเข้าหาตัวมากๆแบบลักษณะแบบนี้คำถามก็คือแล้วแบบไหนที่มันจะเหมาะกับเราสามอย่างหลักๆแล้วกันที่เราควรจะคำนึงถึง อย่างแรกก็คือความกว้างนะคะทั่วไปเนี่ยความกว้างของแฮนด์ก็จะอยู่เฉลี่ยประมาณหกสิบเซนติเมตรนะคะจนถึงประมาณ แปดสิบ กว่าเซนติเมตรนะความกว้างของแฮนด์เนี่ยมันเป็นตัวที่จะช่วยเราในการคุมรถนะคะ ยิ่งแฮนด์ยิ่งกว้างเท่าไหร่นะมันจะมีพลังในการหักเลี้ยวมากขึ้นเท่านั้น เหมาะสำหรับการขับขี่รถที่มันต้องคุมหน้ารถไวๆนะคะโดยเฉพาะพวก mountain bike อะไรพวกนี้ที่ค่อนข้างสั้นอันนี้เทียบให้ดูอ่ะอย่างเงี้ยประมาณ หกสิบ กว่าเซนติเมตรนะคะ อันเนี้ยก็จะเหมาะกับขี่ในเมืองที่มันไม่ต้องใช้การทางไม่ได้ technical มาก เรื่องที่ สอง ที่เราควรรู้นะคะ ก็คือเรื่องของ back sweep ของแฮนด์นะคะ back sweep คืออะไรนะคะ มันอยู่บนจักรยานอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่ะ stem อยู่อย่างนี้ แนวที่ตั้งฉากกับตัว stem คือตรงนี้ องศาตรงนี้ค่ะที่มันโน้มเข้ามาหาตัวตรงนี้เราเรียกว่า back sweep นะอ่ะอันนี้ให้ดูอย่างนี้อ่ะองศาตรงนี้ back sweep เนี่ยเอาไว้ทำให้มือของเราเนี่ยอยู่ใน position ที่มันสบายมากขึ้นนะคะอ่าอันนี้คือแบบที่มี back sweep เนี่ยค่อนข้างปานกลางเนาะประมาณ ยี่สิบกว่าอันนี้ Horn Comfort Bar อันนี้ก็องศามันจะนิดนิดเดียวนะ อันนี้เป็น vintage commuter bar อย่างเงี้ยโอ้จะเห็นว่าแบบมันองศามันหักเข้ามาเยอะมากนะคะแฮนด์ที่มี back sweep เยอะนะคะ ก็คือการตอบสนองต่อการเลี้ยวเนี่ยมันจะเหมือนเลี้ยวยากขึ้นกับความ responsive เนี่ยมันจะยากขึ้นเราต้องใช้แรงมากขึ้นในการหักเลี้ยว แต่ว่าถ้ามี back sweep น้อยๆนะคะ พวกแฮนด์ตรง mountain bike อะไรพวกนี้แฮนด์ back sweep ประมาณ สิบ องศาไม่เกินนี้นะคะ การตอบสนองเวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะ responsive คือรู้สึกว่าเอ้ยมันเลี้ยวแล้วมันคมมากขึ้น ถ้าขี่ทั่วไปไม่ต้องการการคุมการหักเลี้ยวที่มันปุบปับขนาดนั้นนะคะ ใช้แฮนด์ที่มี back sweep เยอะก็จะสบายข้อมือนะ แต่ว่าถ้าต้องการที่จะลงพวกทางเทคนิคแล้วต้องการความมั่นใจในการที่จะหักเลี้ยวคุมรถอ่ะอันนี้ไป back sweep ที่น้อยๆ อย่างที่ สาม ที่ควรรู้นะก็คือระยะยกนะคะ ระยะยกคืออะไร ระยะยกก็คือจุดที่ stem มันจับ มันจับอ่าจับตัวแฮนด์เนี่ยอยู่ตรงนี้ แต่ว่าหน้านี้ใช่ไหมคะอ่าแต่ตำแหน่งที่มือจับเนี่ยมันอยู่เหนือ step ขึ้นมาอย่างนี้นะ อันนี้ก็ยกมีไว้ทำไมนะคะ ก็คือให้ลองจินตนาการนะ เวลาพอมันยกขึ้นเนี่ย ตัวเราเนี่ยแทนที่มันจะโน้มไปข้างหน้าเนี่ย มันก็คือจะอยู่ในตำแหน่งที่นั่งแบบตั้ง upright มากขึ้นนะคะ การถ่ายน้ำหนักเนี่ยมันจะมาทางค่อนค่อนมาทางข้างหลังนะ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ไม่ต้องการที่จะก้ม เคสหนึ่งก็คือสมมุติว่าไอ้ซางของรถของเราเนี่ยมันสั้นและสุดและ แล้วก็ต้องการให้มันยกขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย stem จับถึงตรงนี้นะไอ้ตรงนี้ก็ยกขึ้นมาให้อีกเป็นตัวช่วยเพิ่มระยะให้มันยืดตัวขึ้นมาได้มากขึ้นนะคะอย่าง